สวัสดีค่ะ นี่คือคอสนะคะ ถ้าปลูกนานๆไปจะยาวแบบนี้นะคะ ต้นคอสเล็กปลูกลงกระถางค่ะ นี่รู้ไหมว่าเด็ดไปแล้วจะให้ดูค่ะ สามารถมีแตกยอดออกให้เราเก็บกินได้อีกนะคะ เนี่ยก็คือเราสามารถลิดใบไปกินได้นะ สลัดคอสมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะวิตามินซีแล้วก็ธาตุเหล็กนะ ท่านผู้ชมอยากให้ปลูกนะคะ ปลูกแล้วอย่าเพิ่งถอนออกนะ ให้ตัดแบบนี้ค่ะ ที่แน่ๆนะคะ ท่านผู้ชมเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นเลือดจางก็คือคอสเนี่ยจะมีธาตุเหล็กบำรุงเลือดนะคะ ดีมากๆเลย และสำหรับคนที่ถ่ายยากนะคะ มีไฟเบอร์สูง มีกากอาหารนะคะ จะทำให้ขับถ่ายง่ายมากๆ อันนี้เล็กลองแล้วเห็นผลจริงๆนะคะ เรื่องการขับถ่ายง่ายเนาะ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเล็กจะมาบอกวิธีการแก้รสชาติขมนะคะ ถ้าใครรดน้ำไม่เพียงพอก็คือสลัดจะมีรสขม หนึ่งก็คือใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเห็นด้านหลังไหมคะ เล็กจะทำไว้เยอะมากเลย ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ เล็กมีหัวเชื้อขายขวดละ ยี่สิบ บาท และนมค่ะ นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ หมดอายุก็ได้นะคะ ให้ใช้เป็นนมจืดนะคะ อย่าใช้นมรสหวานนะ เพราะว่าเดี๋ยวมดจะมารบกวนผักของเรานะคะ จากนั้นก็คนๆๆค่ะ คนๆๆให้ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและนมสดเข้าละลายกันกับน้ำเปล่านะคะ นี่บัวของเล็กก็ไม่ถึง สิบ ลิตรนะคะท่านผู้ชม แต่ก็หนักอยู่นะ แล้วก็รดลงไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ก็คือผักก็จะดูดกินนมและปุ๋ยของเราทางรากนะคะ ทำให้รสชาติดี อันนี้เป็นคอสค่ะที่เล็กปลูกไว้ เพาะเมล็ดเองนะคะ ปลูกไว้ในยางรถยนต์จะย้ายออก เพราะว่าตรงนั้นเมื่อกี้ไม่ค่อยโดนแดดนะ ก่อนที่เราจะปลูกผักนะคะ ก็ให้รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ปลูกลงไปเลย ให้เอาดินมาด้วยนะคะ ผักจะไม่เหี่ยว แล้วก็กดโคนต้นให้แน่นๆค่ะ ไม่ให้โยกนะคะ และผักของเราก็จะสวยอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้เลยค่ะ ดูนะคะ ปรุงดินก่อนปลูกนะ นี่ในดินเล็กมีเปลือกถั่วด้วยนะคะ อ่า มาดูการรดน้ำปุ๋ยอีกทีหนึ่งรดชุ่มๆแบบนี้เลย จ้า อย่าลืมไปทำดูนะคะ ดีมากๆเลย อันนี้ก็สามารถเอามารดผักอื่นๆได้ นี่ก็เป็นหอมอิสราเอลนะคะ แล้วก็ผักสลัดเรดโอ๊ก แดดไม่ค่อยจ้านะคะ ก็เลยไม่แดงแต่ไม่เป็นไร ขอให้เรามีผักกินเป็นพอ นี่ก็มีคะน้าด้วยนะคะ ผักต่างๆปลูกใส่ยางรถยนต์จ้า มาค่ะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้เป็นคอสนะคะ สลัดคอสคือยาวมากตอนแรกมันมีรสชาติขมเล็กแก้แล้วเรียบร้อย ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ วิธีแก้รสชาติขมของสลัดเล็กจะกินให้ดูนี่กินไปหลายก้านแล้วนะคะ จะมากินให้ดูเลยว่ามันขมไหม ไม่ขมค่ะ ถ้าขมคือเล็กกินไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะทำแล้วเห็นผลจริงไปทำดูนะคะ